เพื่อนๆช่วย support พวกเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับเฮ้ยห้ามใจไว้เฮ้ยไม่กดหรอก
โอ้โห คำคมของสารวัตรนี่จดเอาไว้เยอะจริงๆเลยแฮะ ไหนลองอ่านหน่อยสิ ทั้งหัวใจฉันมีเธอผู้เดียว เหมือนไข่เจียวที่มีตั้งสองใบ ไม่ต้องถามว่าฉันรักเธอไหม ฉันเจียวไข่ให้เธอกินทุกที โอ้ยกรอะไรเนี่ย แปลกๆจังเลยแฮะ
หมวดชมพู่ครับ
ว่าไงจ๊ะเด็กๆ
อะไรนะ เด็กๆกันเหรอ คือเราจับคนร้ายลอบวางเพลิงได้ครับ
หือ อ้าว อะไรกัน นายเป็นถังดับเพลิงไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมนายถึงลอบวางเพลิงซะเองล่ะ
ก็ผมรู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์เลยครับ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเคยหยิบมาใช้ ผมเลยอยากวางเพลิง จะได้มีคนหยิบผมไปใช้บ้างครับ
โอ๊ย งี่เง่าเอ้ย สิ้นคิดจริงๆเลย เด็กๆเอามันไปขังคุกซะ
เด็กๆอีกแล้ว ครับ หมวดชมพู่
เฮ้ย อารมณ์เสีย
นี่จ่านายว่าหมวดชมพู่ดูแปลกๆไปไหม ตั้งแต่มาทำหน้าที่แทนสารวัตรน่ะ แถมยังเรียกพวกเราว่าเด็กๆอีกด้วยนะ สารวัตรยังไม่เคยเรียกพวกเราแบบนี้เลย ก็อาจจะดูเข้มขึ้นนะครับ คงเป็นมาดของหมวดเขาละครับ งั้นเหรอ เอ๊ะ นั่นใครอะมาด้อมๆมองๆในบ้านเรา อยู่ไหนของแกวะ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยฮะ นั่นสิครับ น่าสงสัยจัง ตามไปดูมันกันเถอะ
แว่นตาฉันเท่ไหมพวก น้องเยลลี่ซื้อให้ฉันเลยนะเว้ย โห แกดูเข้มขึ้นเยอะเลยว่ะ ไอ้นาว โอ้โหโคตรเท่เลยครับ คุณนาว
โอ้โห เฮ้ยโคตรเท่เลย ฉุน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 
ขอบคุณมากๆนะครับ น้องเยลลี่สุดที่รัก
เล็กน้อยนะไม่นาว นายก็ซื้อของให้ฉันเยอะแล้ว
เฮ้ย ไอ้นาว แกใส่แว่นดำแล้วดูคล้ายพี่แอดมินรายการ The Greed Radio เลยว่ะ เฮ้ย จริงปะวะ เจ้าไข่ ฉันเป็น FC พี่แอดเลยนะเว้ย ฟังก่อนนอนทุกคืน กูอยากได้มั่ง ชุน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 
อยู่นั่นเองสินะ นี่มันอะไรกันนะใครเป็นคนฆ่าเจ้าเสียงน้องชายฉัน
ไอ้มนุษย์บ้านตรงข้ามเป็นคนทำค่ะเฮียลี่
มนุษย์งั้นเหรอ แล้วทำไมพวกเธอไม่ล้างแค้นให้เจ้าเสียงล่ะ
ฉันให้ลูกน้องไปตามล้างแค้นแล้วค่ะ แต่ที่บ้านนั้นมีหน่วย XBI คอยอารักขามันอยู่ค่ะ พวกเราสู้มันไม่ได้เลย แถมมันยังเคยมาข่มขู่ฉันถึงที่ด้วยค่ะเฮีย มันบอกว่าถ้าพวกเราไปตามแก้แค้นไอ้มนุษย์อีก มันจะจับพวกเราทั้งหมดนี่เลยค่ะ
ถ้าเราจะเข้าถึงตัวไอ้มนุษย์นั่นได้ ก็ต้องจัดการตัว XBI นั่นก่อนสินะ มันชื่ออะไร
ทุกคนเรียกมันว่าสารวัตรค่ะ
เธอมีรูปมันไหม
ไม่มีรูปมันเลยค่ะเฮีย
ถ้างั้นบอกลักษณะของมันมา ฉันจะจัดการมันให้เอง
มันเป็นมะนาวใส่แว่นตาดำ ชอบทำเป็นเก๊กหน้าเข้มตลอดเวลาค่ะ
ในที่สุดข้าก็เจอแก เจ้าสารวัตร XBI
เฮ้ย งั้นฉันไปก่อนนะ เจ้าไข่ เจ้าก้อน เจ้ากรูด ฉันว่าจะพาน้องเยลลี่ไปเดินเล่นหน้าบ้านสักหน่อย เออ แกใส่แว่นแล้วดูกวนขึ้นเยอะเลย ระวังใครหมั่นไส้เอานะเว้ย จริงครับคุณไข่ ใส่แว่นแล้วหน้าตบมากเลยครับ เฮ้ย แกว่าไงนะ เจ้าก้อน ไอ้นี่ตกลงมานับถือเราจริงเปล่าวะเนี่ยจะอุ้ยเปล่าครับ เงยวันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ น้องเยลลี่ เฮ้ย ฮึบ นี่ขอบใจมากเลยนะครับ น้องเยลลี่ที่ซื้อแว่นตาเท่ๆให้เขา รับรองว่าของขวัญวันเกิดน้องเยลลี่ปีนี้ พี่นาวจะจัดของแพงๆสวยๆให้เลยครับ
แหมนายนาว เอาแค่พอดีพอดีก็ได้จ้ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ชอบอะไรเว่อร์ๆหรอกนะ
น้องเยลลี่นี่น่ารักจริงๆ
สวีทกันนักเหรอแก เจ้าสารวัตร บังอาจมาขัดขวางการแก้แค้นของพวกข้า วันนี้แหละข้าจะปลิดชีพแกต่อหน้าแฟนแกซะเลย <laughs> ระดับติงลี่ไม่มีคำว่าพลาด
จะอะใครทำเหรียญห้าตกไว้วะเนี่ย เสร็จนาว
อุ๊ย เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะนายนาว
สงสัยใครจุดประทัดเล่นมั้ง
ใครมาจุดประทัดตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย นี่มันหลบลูกปืนของข้าได้อย่างนั้นเหรอ แกไม่ธรรมดาจริงๆด้วย เจ้าสารวัตร งั้นแกต้องเจอนี่ ฤทธิ์มีดสั้น ฮึกยา
เย้ยน้องเยลลี่หลบแล้วเงอเกือบไป
ว้าย มีอะไรเหรอ นายนาว ตกใจหมดเลย
ก็นี่ไงใครไม่รู้มาขายหมากฝรั่งไว้ตรงเนี้ยน้องเยลลี่เกือบเหยียบเต็มๆแล้ว
โอ๊ย ใครมาขายหมากฝรั่งแถวนี้เนี่ย สกปรกจัง
ใช่ใช่แทนที่จะห่อกระดาษแล้วทิ้งถังขยะขายมั่วซั่วเลยนี่อย่าให้เจอนะโบกซะนี่มั้ง
เฮ้ย อะไรวะ น้อย นี่แกคงรู้ตัวแล้วสินะ เจ้าสารวัตร แกถึงหลบการโจมตีของข้าได้ติดๆกันแบบนี้ เห็นทีข้าจะต้องแสดงตัวแล้วละ จะได้สู้กันต่อหน้ากันจะๆไปเลย เฮ้ย
เอ เจ้านั่นมันจะปองร้ายไอ้นาวทำไมล่ะครับหมวด
ไม่รู้สิ เราตามดูมันต่อไปแล้วกัน ถ้าเจ้านั่นลงมือทำร้ายไอ้นาวเมื่อไหร่ เราก็จับมันเลย
ได้ครับ เราลองโทรตามสารวัตรด้วยดีไหมครับหมวด
เมื่อกี้ฉันโทรไปแล้ว แกไม่รับวะ ไม่รู้สารวัตรแกอยู่ไหนแล้วนะตอนนี้